โอเคครับก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้ผมเต้แค่นี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ มาดูการขึ้น ป้ายนะครับผม เรียกว่าไงดีเป็นป้ายตัวอักษรเนาะแต่ละตัวนะครับ ในที่นี้เราจะใช้เป็นตัวอักษรนะครับผมเป็นตัวใครตัวมันเลยนะครับ ก็กำลังขึ้นกันอยู่ทำโครงเหล็กอะไรเสร็จแล้ว ถ้าสังเกตดีๆนะครับใกล้ๆจะมีตัวอักษรเราจะ ซ่อน LED ด้วยนะครับผมไฟ LED เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตราตั้งพระเทพด้วยนะครับผม ผมจำไม่ผิดตรง ไหนว่าตรงนี้มั้งตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันต่อนะครับผมเฮ้ยอยากให้เห็นเร็วๆจัง <laughs> ก็ค่อยๆขึ้นครับที่สูงแล้วแดดร้อนด้วยตอนนี้ อันตรายครับต้องค่อยๆเลยงานสูง เดี๋ยวเราไปดูตาตั้งของท่าน กันนะครับผมพระเทพ นี่โหสวยมากๆครับผม อันนี้ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไรนะครับผมพอดีมันอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับผมคือพร้อมที่จะ standby ขึ้นนะครับผมไม่ได้ จะมีอะไรด้วยนะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับ อันนี้กำลัง ไม่ได้มีเหตุที่จะให้ตั้งตรงนี้เลยนะครับผมพอดีเดี๋ยวต้องนำขึ้นเอามาวางหลบแดดก่อนนะครับ สวยมากนะครับผม เป็นผมจำไม่ได้มันเป็นอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยรู้สเปคนะผม มาดูงาน ช่วยคุณพ่อดูงานนะครับ นี่ส่วนตรงนี้เป็นป้ายนูนนะครับผมตัวนูน แต่นี้จะไม่มีไฟนะครับจะเป็น โครงการเทียนฟ้าประชาการุณนะครับศูนย์ไตโดยโรงพยาบาล เทียนฟ้ามูลนิธิให้ศูนย์ไตเทียม นี่สวยมาก เดี๋ยวดูภายในคร่าวๆกันหน่อย พอดีเราส่งมอบกุญแจแล้วนะครับผมก็ เข้าโซนไม่ได้นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับผมวันนี้ วันเสาร์ที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย8หรือ9เนี่ยแหละตอนนี้เอ้ย เกตวอลวันที่9วันนี้น่าจะวันที่6นะเสาร์ที่6ปี64นะครับผม2564เนาะ นี่อันนี้โพลีคลินิก ก็วันนี้ชิวๆครับสบายๆ รั้วก็เริ่มทาสีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู door stopper กันนะครับผม ไม่รู้เขาออกแบบเป็นยังไงเนาะเสร็จยังเอ้า ยังไม่ทำนี่นึกว่าทำแล้วจะมี door stopper ตรงนี้ นี่ภายใน เสียดายวันนี้ห้องล็อกผมเดี๋ยวจะหาเวลามา ถ่ายพรีวิวอีกทีนะครับผมตอนเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้วละครับเหลือแค่งานเพิ่มเติม งานเพิ่มอย่างเดียวล้วนๆนี่ครับฝ้ามังกรครับผมฝ้าลายมังกร มังกรผงา โอเคครับตอนนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย